สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ จะมารีวิวนะคะ รถสวยๆให้ชมกัน วันนี้จะนำเสนอ VIOS นะคะ ปี 2010 แล้วก็ปี 2016 บอกได้เลยว่า 2 เวอร์ชันนี้นะคะ ทั้งภายในภายนอกแตกต่างกันมาก ไปชมกันดีกว่าว่านะคะว่าตัวไหนน่าสนใจมากกว่า แต่ว่าวันนี้ใครที่ตามหารถส่งเบาๆ ราคาสบายๆนะคะ ต้องแนะนำคันนี้ ส่วนใครที่อยากได้รถสภาพใหม่เกรด A คุณภาพพรีเมียมระดับแบบ 5 ดาวอะนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้มีอะไรให้น่าชมกันบ้างสำหรับ VIOS ปี 2010 ของเรานะคะ ซึ่งที่เห็นทางด้านหน้านี้นะคะ แตกต่างกันแน่นอนเลยคือกระจังหน้า เพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปโฉมใหม่นะคะ ตั้งแต่ปี 2010 11 12 นะคะ จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะแล้วตั้งแต่ปี 2013 14 15 นะคะ 16 หน้านี้เลยนะคะ ที่เรานำมาเสนอให้ชมกัน เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนสำหรับ VIOS คันนี้นะ ปี 2010 นะคะ ก็ ราคา 249,000 บาทนะส่งอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจแบบว่าอยากได้รถเกียร์ออโต้ขับไปทำงานผ่อนสบายๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะซึ่งด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ลักษณะแบบนี้เป็นเหมือนทรงคล้ายๆอะไรนะทรงกรวยนะคะหรือว่าจะเป็นตรงกลางเนี่ยเหมือนหยดน้ำเลยนะคะ จะเป็นโค้งๆขึ้นมานะแต่ว่าตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเช่นกัน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตะแกรงสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตาไฟนะคะ ตาไฟดวงใหญ่ แต่ว่าเขาตกแต่งมาโครเมียมนะคะ เป็นกรอบไฟโครเมียม เป็นเหมือนกันรอยทำให้ดู แบบว่าดูสปอร์ตดูหรูหรายิ่งขึ้นนะคะ ด้วยชุดแต่งอันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูที่ล้อรถยนต์นะคะ เป็นล้อลอยเดิมๆจากศูนย์ TOYOTA นะคะล้อลอยเดิมๆนะล้อดีล้อคุณภาพ แล้วก็สภาพยางนะคะ พร้อมใช้งานนะ แล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะนี่ แจ่มสุดๆเลยสำหรับ VIOS ตัวนี้นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว J นะเป็นรถปี 2010 แล้วก็มือเปิดเนี่ยนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะคะ นี่ แต่งด้วยโครเมียมเลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะไม่ได้ติดกันสาดนะคะ ปกติกันสาดจะอยู่ทางด้านกระจกนะคะ ทั้งสีหน้าต่างเลย แต่ว่าอันนี้เดิมๆไม่ได้ติดกันสาดเนี่ยก็ทำให้ดูแบบว่าดูสวยไปอีกแบบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าติดกันสาดเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเหมือนสปอร์ตขึ้นนะคะ แล้วก็ดูทางด้านท้ายดีกว่า ฝาถังน้ำมันตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะคะสำหรับโลโก้ VIOS นะคะ เดิมๆตามสเต็ปตามสไตล์เขาเลย แล้วก็ตาไฟท้ายเนี่ยตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะคะ เป็นกรอบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สี่เหลี่ยม ทางด้านฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นเส้นโครเมียมคาดอีกยาวไปเลยนะ แบบนี้ แล้วก็มีปีกท้ายนะคะ ตกแต่งสวยงาม มีสัญญาณไฟเบรกให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็มีโลโก้รุ่นบอกนะคะ เป็นสัญลักษณ์รุ่นตัว J นั่นเองเนาะ โดยรวมนะคะก็จะสวยๆแบบนี้เลย เอาเป็นว่าใครที่ชอบ Vios คันนี้ดูไว้นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิป อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลื่อนผ่านนะคะ ชมไว้ก่อน แวะฟังสักนิดนะคะสำหรับ Vios ปี 2010 แล้วก็ 2016 แน่นอนเลยนะคะโฉมเดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องเนี่ยเราก็ดูแลรักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับห้องเครื่องก็คันนี้นะคะ4สูบมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ประหยัดน้ำมันนี่โครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับคานหน้าภายในห้องเครื่อง วัสดุต่างๆเดิมๆทั้งหมดแบตเตอรี่นะคะ นี่เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่ เครื่อง 1.5 นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อนะคะ น้องเกมก็จะพาไปรีวิวให้ชมกันแบบว่าทุกซอกทุกมุมนะ อันนี้ก็จะไม่เน้นอะไรสักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพาไปดูทุกจุดเหมือนกันสำหรับกระจกมองข้างนะคะ กระจกหน้าต่าง กระจกไฟฟ้า ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหมดเลยทั้งสี่หน้าต่าง ปลดล็อกล็อกประตูนะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลหน้านะคะ แน่นอน Vios โฉมนี้จะมีที่วางแก้วน้ำข้างๆคนขับ แต่เป็นลักษณะ pop-up แบบนี้เลยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะสำหรับคันนี้นะคะ ปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อก พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับ นี่ วัสดุหนังนะคะ กระชับจับง่ายนะสำหรับพวงมาลัย Vios ทางด้านคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทางด้านคอนโซลวิทยุแล้วก็หน้าปัดรถเนี่ยจะอยู่ทางด้านตรงกลางนะจะแตกต่างจากคันนู้นนะคะ เพราะคันนู้นเดี๋ยวพาไปชมกัน คันนู้นจะเป็นกระจกจะเขาเรียกอะไรนะ หน้าปัดรถจะอยู่ทางด้านฝั่งคนขับเลยนะคะ ตรงแอร์ก็จะกระเถิบขึ้นมาหน่อย แล้วก็ด้วยรูปทรงแล้วก็การดีไซน์จะทำให้ดูแบบกระชับมากขึ้นนะคะ คันนี้ก็เล่นเครื่องเสียงได้ทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะ ทุกโหมดนะ วิทยุ CD MP3 นะคะ เล่นได้ เครื่องเสียงดังฟังชัด แล้วก็แอร์ปรับได้แบบ manual เลย ปรับได้ตามสบาย นี่ให้ชมกัน ทางด้านแอร์ก็จะอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งนะ จะติดกับช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะคะ ทางด้านคอนโซลกลาง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมาพร้อมกับกล่องใส่ของนะคะ นี่ กล่องใหญ่พอสมควรนะ ใส่ของได้ แล้วก็ส่วนเบาะเนี่ยกระชับนะ ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป แต่ว่าด้วยรูปทรวดทรงเนี่ยนะคะ กระชับสรีระทำให้นั่งแบบนุ่มสบาย ส่วนเบาะเนี่ยปรับระดับได้นะคะ ทางด้านเบาะนั่งแล้วก็เบาะพิง ปรับได้2รูปแบบเลยนะคะ ตามสรีระคนขับเช่นกัน ทางด้านหน้าจอนะคะ จะแสดงเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดกุญแจปุ๊บนะ เดี๋ยวขอให้ชมนิดนึงแล้วกัน นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ มันอาจจะมืดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากชมรูปเพิ่มเติมแบบเป็นภาพนิ่งอะไรอย่างนี้ก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามคอมเมนต์กันเข้ามา สำหรับทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะกว้างขวางพอสมควรเหมือนกันนะคะ โดยรวมแล้วภายในเนี่ยเป็นสีดำนะคะ เบาะก็กระชับสรีระ สามารถนั่งได้3ท่านนะคะ เป็นรอยปุแบบนี้ด้วยนะคะทำให้แบบ เหมือนระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะไม่อับชื้นแล้วก็นุ่มด้วยแบบนี้เลย นี่นะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจ Vios ตัวนี้นะคะ ปี 2010 โฉมแบบนี้เลยเดิมๆ เครื่อง 1.5 ตัว J นะคะ ราคา 249,000 บาท ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ใครชอบก็คอมเมนต์แคปรูปสอบถามกันเข้ามานะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่น้องเกมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือเป็น Vios ปี 2016 นะคะ นี่แค่กระจังหน้านะคะ รูปทรงก็ แตกต่างกันแล้วอะ่ะ เดี๋ยวถอยหลังให้ดูเลยดีกว่า นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าทางด้านโฉมหน้านะคะ หรือว่า ตัวบอดี้รถเนี่ยข้างๆ ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับรถ ระหว่างอายุรถ 6 ปีนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันสีขาวกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคันสีขาวเนี่ยกระจังหน้าเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ นี่ตาไฟดวงใหญ่ เป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยมากๆนะคะ เส้นโครเมียมก็จะส่วนเว้าตามฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ แบบนี้ ทางด้านล้อนะคะ เป็นล้อลอยเดิมๆเหมือนกันนะ สภาพยางเกรด A พร้อมใช้งานสุดๆเลยสำหรับ Vios คันนี้ แล้วก็ตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ ทางด้านของกระจกนะคะ หรือว่าจะเป็นขอบประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ถ้ามองมุมนี้ก็จะทำให้ดูสปอร์ตดูเท่นะ เพราะว่ามันแลแบบเดิมๆสวยๆเรียบๆนะคะ ไม่แบบ ดูหราจนเกินไปหรือว่าแบบไม่เลอะเทอะจนเกินไปทางด้านกระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ซึ่งสัญญาณไฟเลี้ยวตัวนี้กับตัวนี้แตกต่างกันมาก นี่นะคะสำหรับแต่ละปีก็พัฒนาดีไซน์กันไปนะคะ เป็นว่าใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะคะ นี่เรามีให้ชมมีให้เลือก ทางด้านตัวรถมือเปิดนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะ กระจกมองข้างเมื่อกี้นะคะ ด้านหลังก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาว สำหรับทางด้านท้ายนะคะ Vios คันนี้ ทางด้านท้าย Vios คันนี้ นี่นะคะ โฟกัสนิดนึงนะคะ เหมือนจะมืดเกินไป ทางด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะสำหรับตัว Vios แล้วก็ ตาไฟนะคะ ดีไซน์ใหม่ไม่เหมือนอันนู้นเนาะตาไฟนี่ ดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวจะอยู่แนวเดียวกันเลยนะคะ แบบเป็นชั้นๆเลยไฟเบรก นี่มาพร้อมกับโลโก้แล้วก็เส้นโครเมียมนะคะคาดยาวนะคะ ถึงฝากระโปรง ตัวนี้นะเป็นตัว G นะคะกับ Vios 1.5 ตัว G นะคะอันนู้นเป็นตัว J อันนี้เป็นตัว G นะคะ ปี 16 บอกได้เลยว่าฟังก์ชันท็อปสุดๆ พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมภายในกันนะคะ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ คันนี้ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Vios ปี 16 นะ เครื่อง 1.5 ตัว G นะคะ อันนี้ก็มาดูกันภายในห้องเครื่อง รูปทรงเดิมๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างห้องเครื่องคานหน้านะคะ วัสดุอุปกรณ์พลาสติกแบตเตอรี่ หรือว่าจะเป็นน็อตล้อน็อตล้อว่าขออภัยค่ะ หรือจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับสักนิดเดียว อันนี้ก็เป็นขนาด 4 สูบนะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi เหมือนกัน แต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือนี่เลยตัวพิเศษสุดๆนะคะฝาครอบเครื่องพร้อมนี่เครื่องยังใหม่ๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรแบบว่าบิดพลิ้วนิดเดียวเลย ไม่มีจริงๆนะคะ นี่ให้ชมกัน เอาเป็นว่าใครสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะ มาชมภายในกันต่อนะคะสำหรับทางด้านภายใน มองมุมนี้แล้วนะคะ ก็ดูผิดแปลกไปจากอนุเลยนะคะ เพราะว่าใหม่กว่าออปชั่นท็อปกว่าฟังก์ชันดีไซน์หรือว่า วัสดุอุปกรณ์หรือว่าจะเป็นวัสดุต่างๆเนี่ยก็ใหม่กว่านะคะ คุณภาพดีกว่า แต่ว่าแน่นอนเลยเครื่องดีประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะ ทางด้านกระจกมองข้างกระจกหน้าต่างนี่ก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มือเปิดก็จะเป็นลักษณะมือโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับพลาสติกสีขาวแบบนี้ วัสดุแบบหนังพลาสติกนะคะ ทางด้านฝาประตูมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกหน้าต่างนะคะ ระบบเปิดปิดการล็อกถลายลื่นนะคะ เปิดได้ที่ปุ่มนี้เลยสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็อันนี้จะมีที่ล็อกเบรกล็อกคันเร่งนะคะ สามารถล็อกได้ป้องกันการโจรกรรมนั่นเองนะคะ นี่ safety ไว้นะคะ ดีที่สุด แล้วก็ด้านพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับระบบ multifunction นะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่วงพวงมาลัย จะควบคุมเรื่องเครื่องเสียง อย่างที่น้องเกมบอกไว้ตอนแรกนะคะสำหรับเครื่องเสียง VIOS ปี 2016 นะคะ ฟังก์ชันแล้วก็การปรับเปลี่ยนนะคะ จะแตกต่างกันเลยนะฝั่ง คันนู้นนะคะ ปี 2010 ทางด้านหน้าปัดรถแล้วก็ทางด้านคอนโซลวิทยุเนี่ยจะอยู่แนวนี้เลยนะคะ แต่อันนี้ หน้าจอหน้าปัดจะอยู่แนวนี้นะคะ อยู่ใกล้กับพวงมาลัย แล้วก็ทางด้านฟังก์ชันเครื่องเสียงเนี่ยก็เล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ เหมือนนู้นเลย แต่ว่าการดีไซน์นะคะ เขาจะออกแบบมาให้แบบกระทัดรัดมากๆนะคะ แค่ช่วงนี้เลย แอร์ก็อยู่ทางด้านล่างแบบนี้ ส่วนทางด้านล่างเนี่ย ที่ปรับแอร์นะคะ ปรับแบบออโต้ได้เลยนะ ตามแบบว่าความเย็นความต้องการของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านอุณหภูมิต่างๆนะคะ ปรับได้ตามแบบว่าสะดวกสบายเลยนะคะ ทางออปชันฟังก์ชันมาจัดเต็มเหมือนกันนะคะสำหรับ Vios คันนี้ แล้วก็ทางด้านเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ทางด้านตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องใส่ของนะคะ แต่อันนี้จะเล็กกว่าคันนู้นนะคะ อันนี้จะแบบ เป็นฉบับกระทัดรัดนิดนึง มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าปัดรถเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไอคอนสีต่างๆ หรือว่า ลวดลายต่างๆเนี่ยจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ แล้วก็ทางด้านเบาะเนี่ยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ปูด้วยด้ายสีน้ำเงิน แล้วก็ปูด้วยลวดทรงสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะทำให้ดูแบบว่า ไม่แบบ เฉมๆเฉยๆเกินไปเนาะมันทำให้ดูดีขึ้น แล้วก็ เหมือนว่า สีสันแปลกตายิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Vios เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ เป็นรถ Vios เครื่อง 1.5 ตัว G รถปี 2016 นะคะ ราคาสบายๆเลย 499,000 บาทนะคะอ่ะราคา ย่อมเยานะคะ บอกได้เลยว่าราคาย่อมเยาไม่ใช่ 499,000 บาทนะคะคันนี้ นะ คันนี้ราคา 399,000 บาทนะคะ พอดีหายใจผิดจังหวะนิดนึงนะคะ บอกผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วย Vios คันนี้นะ ย้ำกันอีกทีนะคะให้ชัดเจนเลย ราคา 399,000 บาท เครื่อง 1.5 ตัว G ปี 16 นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันมาครบจัดเต็ม ทางด้านห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้ 3 ท่านนะคะ ให้มองมุมนี้นะคะ กว้างขวางมากๆนะสำหรับทางด้านห้องผู้โดยสารแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวปี 2010 นะคะ คือแบบว่าเก็บรายละเอียดดีมากๆนะคะ อำนวยความสะดวกสุดๆ แล้วก็ เรื่องการขับขี่ห้องเครื่องการเผาผลาญหรือว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยนะคะ ถือว่าเอาเรื่องเอาการเหมือนกันนะคะสำหรับสาวก TOYOTA สาวก Vios นะนี่เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ อย่าลืมสอบถามมันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ หรือถ้าเกิดอยากชมรถแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็บอกน้องเกมได้นะคะ จะมารีวิวให้ชมกันแบบดูโอแบบนี้เลยนะคะสองคันสวยๆแบบเน้นๆคุณภาพ นี่ เอาเป็นว่าอย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับ2คันวันนี้นะคะ ขอฝากไว้แล้วกัน ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0854255558 นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามกันในรีวิวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรติดต่อต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อต่างๆก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับการรีวิวครั้งนี้เนาะน้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมนะรอชมว่าจะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ